สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็เดินไปตั้งไกลนะครับ FC เนาะ วนมาพักผ่อนอยู่ตรงบริเวณหินเนาะ นี่ครับ ก้อนหินก้อนนี้นี่ โอ้ย คล้ายๆ กับหัวปลาฉลามปลาวาฬเนาะครับ FC เนาะ ก็มานั่งพักเนาะ เดี๋ยวค่อยไปใหม่นะครับ FC ขึ้นมา ออกมาจากตรงนู้นเนาะ ก็ <coughs> มานั่งพักอยู่ตรงร่มนะครับ FC แดดมันร้อนนะครับ FC เนาะ นี่ครับ เอาครับ ก็บรรยากาศก็ดีเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ FC อันนี้คล้ายๆ กับปลาฉลามปลาวาฬนะครับ FC เนาะ ก้อนหินก้อนนี้นี่ โอ้ ก้อนนี้แจ๋วเลยนะครับ FC นี่ครับ ที่พวกผมเนาะ ผมกับช่างพงสองคนนะครับ FC มาทำตรงแคร่นี้ไว้นะครับ FC ที่พักเนาะ ที่พักผ่อนนะครับ FC นี่ เวลาฝนตกหรือว่าแดดร้อนเนาะ ก็มาพักได้สบายนะครับ FC แดดก็ไม่ร้อน อากาศก็เย็นเนาะ โอ้ กระเป๋าผม นี่ก้อนหินก้อนนี้คล้ายๆ กับปลาฉลามเหมือนกัน นี่ครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงเนาะ ก็มานั่งพักผ่อนก่อนนะครับ FC เนาะ มันแดดร้อนนะครับ FC โอ้ย แสดงว่ามีคนมาพักอยู่นะครับ FC เนาะ ก็ก้อนหินเยอะแยะนะครับ FC มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ นู่นนะครับ ทางบ้าน บ้านพวกผมอยู่ทางโน้นเนาะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะครับ FC เนาะ ก็มองไปเห็นนิดนึงนะครับ FC โอ้ย ภูหลวง แจ๋วเลยนะครับ FC ก้อนหินนี่ ภูเขาสุดยอด นี่ครับ ก็มานั่งพักผ่อนก่อนนะครับ FC เนาะ หายเหนื่อยแล้วค่อยต่อเดินทางต่อนะครับ FC เนาะ ก็จะเข้าไปด้านในนู่นแหละ ก็ไอ้เจ้าร่อนหรือว่าน้องหมาผมไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ FC หนึ่งตัวเนาะ มันไม่อยู่กับที่แล้วนะครับ FC เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ไปหลายวันแล้วเนาะ มันเลยอยากไป ไม่รู้มันไปไหนแล้ว หาก็ไม่เจอ ก็มานั่งรออยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมันก็ตามมานะครับ FC เนาะ เอาเจ้าร่อนตัวเดียวขึ้นมาเนาะ มันวิ่งตามหลังผมขึ้นมานะครับ FC ผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ผมเดินเอาครับ FC วันนี้ เดินขึ้นมา ไม่รู้ว่าช่างพงอยู่ที่บ้านงานหรือเปล่าเนาะ ก็เนาะ แบบนี้แหละครับพี่ซีขึ้นมาหาอยู่หากินคนเดียวเลย ไปสบายสบายใจนะครับพี่ซีเนาะ หาขึ้นเขานี่ เมื่อวานนี่ พูดถึงเมื่อวานนะครับพี่ซีเนาะ ไปส่งน้องมาต่อย ที่โรงเรียนเนาะราชภัฏ101นะครับพี่ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็ ไปส่งถึง โรงเรียนเข้าหอพักเรียบร้อยเนาะ ก็มา พากันเดินทางกลับบ้านนะครับพี่ซีพวกผมสองคน โอ้ย ดูแล้วครับพี่ซีเวลาขี่ตอน ไปส่งน้องมาต่อยนี่ เดินนี่ ขึ้นเขากับ ขี่รถนี่ อันใดเหนื่อยกว่ากันนะครับพี่ซีผมว่าขี่รถเนาะ เหนื่อยกว่านะครับพี่ซีเพราะว่ามันไม่ได้เดินเนาะ ถ้าเดินขึ้นเขานี่ ถึงเหงื่อออกเนาะก็มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับพี่ซีมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ ผมสังเกตดูแล้วเนาะครับพี่ซี ไปส่งน้องมาต่อยเสร็จก็ มา แวะลงเตางอยเนาะผ่านลงไปเตางอยเลยนะครับพี่ซีเดินขี่ ลงไปเตางอยไปรับน้องไอเดีย น้องไอเดียไปสอบ เมื่อวานนี้นะครับพี่ซีเนาะก็ไปรอรับเนาะ น้องไอเดียก็ ช่วงเช้า ช่างพงเนาะไปส่งนะครับพี่ซี ไปส่งอยู่ที่โรงเรียนเนาะกลับมาขึ้นไปหย่อนน้ำกรดอยู่ที่ไร่ภูหลวงเสร็จก็ โอ้ยเดินทางยาวนะครับพี่ซี วันนี้ ก็ขึ้นเขา เปลี่ยน จากไปเมือง มาขึ้นเขา ชมวิวชมบรรยากาศนะครับพี่ซีเนาะ อยู่ที่ ภูตากมองครับพี่ซี ไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับพี่ซีเนาะภูหลวงเพราะว่า มันไกลเนาะ กว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกว่าจะเดินขึ้นถึงหลังเขานี่โอ้ยมันไกลเนาะเดี๋ยว รอดู กลางเดือนนี้นะครับพี่ซีเนาะ ว่า ดอกคอนแคนจะออกยาวหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยขึ้นไป หาดอกคอนแคนอยู่ที่ภูหลวงเนาะ ส่วนเอาช่างพงเนาะไปเป็นเพื่อนกันสองคนนะครับพี่ซี อยู่ที่ภูหลวงนะครับ ดอกคอนแคนอยู่ที่ภูตากมองไม่ค่อยมีนะครับพี่ซี ได้ยินแต่ลุงเนาะบอก มันออกแล้ว แต่ยังไม่ยาวนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ จะได้หาดอกคอนแคนเนาะ มาอ่อมใส่ไก่ เจ้า ใส่ไก่บ้านนะครับ FC เนาะ นี่ครับ ก็ไม่ได้ขึ้นไร่ขึ้นสวนหลายวันแล้วนะครับ FC เนาะ ก็มันแดดร้อนเนาะ อยู่ที่ไร่ที่สวนก็ร้อนเหมือนกันนะครับ FC วันนี้นี่ ยังดีนะครับ FC มีลมช่วยเนาะ ลมพัดมาอยู่นะครับ FC อ้าว ผมก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ